ถ้าพูดถึงการเผชิญหน้ากับองค์กรชุดดำที่โคตรจะดุเดือด เฉือนคมกันไปมา มีฉากต่อสู้ ฉากไล่ล่าที่ดุดัน ก็จะไม่มีตอนนี้ไม่ได้ครับ ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า แผนร้ายขององค์กรชุดดำ ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นมากๆครับ ว่าถ้ามันเกิดศึกครั้งใหญ่ FBI ที่มีมันสมองของคุโดยูสกุมาช่วย กับองค์กรชุดดำที่มีลำเป็นคนสั่งการปะทะกันเนี่ยภาพมันจะออกมาประมาณไหน แถมตอนนี้ก็ยังได้เห็นการเฉลยตัวตนของลำอีก ซึ่งมันก็โคตรสำคัญกับเนื้อเรื่องหลักเลยครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูตอนนี้เนี่ยก็ไปหาดูกันก่อนได้นะครับ ในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เพราะว่ามันสนุกจริงๆ แต่ก็คิดว่าน่าจะดูกันหมดแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปฟังกันได้เลย ช่วงนี้เนี่ยมันเริ่มมีข่าวการตายแปลกๆเกี่ยวกับชาวต่างชาติในญี่ปุ่นครับ เมื่อวานก็มีชาวต่างชาติตายสองคน วันนี้ก็เพิ่มมาอีกสองคน เท่ากับว่าภายในสองวันตายไปแล้วสี่คนครับ แต่ที่แปลกๆก็คือพวกเขาทั้งสี่คนเป็นคนที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ครับว่ามาจากที่ไหนหรือว่าชื่ออะไร ซึ่งเด็กๆเดอะแก๊งนักสืบที่ระหว่างเดินทางไปที่สวนสาธารณะเพื่อไปหาด็อกเตอร์ ก็คุยเรื่อง topic นี้กันนี่แหละครับ ชาวต่างชาติที่ตายปริศนาในญี่ปุ่น โคนันก็คาดการณ์ว่าการที่ไม่สามารถระบุตัวตนพวกเขาได้เนี่ย มันก็อาจจะมาจากการที่คนร้ายเอาสิ่งของที่มันระบุตัวตนของพวกเขาไป อย่างบัตรประจำตัว บัตรประชาชนอะไรแบบนี้นะครับ หรือไม่พวกเขาก็แอบแฝงตัวเข้ามาในญี่ปุ่นด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง ซึ่งก็เดินคุยเรื่องนี้ไปไม่นานครับ ก็ได้ยินเสียงดังขึ้น มันเป็นเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างตกกระแทกกับพื้น โคนันก็เลยรีบวิ่งไปดูตามเสียงที่ได้ยิน ก็เจอเข้ากับชาวต่างชาติคนหนึ่ง นอนจมกองเลือดอยู่ครับ ก็พอจะคาดเดาได้ว่าเขาอาจจะตกลงมาจากดาดฟ้าแถวนั้น ก็เลยใช้แว่นซูมขึ้นไปดู ก็เจอเข้ากับคนที่เขาไม่คาดคิดว่าจะได้เจอที่นี่ วอดก้านั่นเองครับ โคนันก็เลยบอกให้ไฮบาระรีบพาพวกเด็กๆออกไปจากที่นี่ พร้อมกับบอกว่าอย่าให้ใครเห็นหน้า ซึ่งไฮบาระพอได้เห็นสีหน้าของโคนันเนี่ย ก็พอจะรู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เลยไม่ได้ขัดขืนอะไร แล้วก็รีบพาเด็กๆออกไปทันที โคนันก็สวมฮูดแล้วก็วิ่งไปตรวจสอบข้าวของของผู้ตาย ก็พบว่าเขาเป็น FBI ครับ แล้วก็ยังมีแท็บเล็ตที่เขียนเหมือนรหัสลับอะไรบางอย่างเอาไว้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็คาดการณ์ว่าทางฝั่งองค์กรจะมาแค่วอดก้าคนเดียว แต่ว่าไม่ใช่ครับ มียินอยู่ด้วยอีกคน พร้อมกับศพชาวต่างชาติอีกคนที่ถูกยิง ก็คาดการณ์ว่าคงจะเป็น FBI เหมือนกันครับ ระยะไกลเนี่ยก็มีกรกับเคียนติคู่หูมือ sniper คอยดูสถานการณ์อยู่ไกลๆ ข้างล่างก็มีคีคอยดูสถานการณ์รอบๆอย่างใกล้ชิด ยิน วอดก้า กร เคียนติ แล้วก็คีคือมากันทีเดียว ห้า คนเลยครับ พอเห็นเด็กใส่ฮูดวิ่งเข้ามาดูในที่เกิดเหตุ เคียนติก็ซูม scope พร้อมจะสอยหัวโคนันทันที ซึ่งยินก็อนุมัติแล้วครับ แต่ก็โชคดีจริงๆที่คีอยู่แถวนั้นด้วย เขาโน้มน้าวพวกยินโดยการบอกว่าคนเริ่มมามุงกันเยอะแล้ว ไหนจะมีเรื่องเสียงไซเรนของรถตำรวจอีก สุดท้ายพวกองค์กรชุดดำก็เลยตัดสินใจถอนกำลังกันไปครับ โคนันก็ประเมินสถานการณ์ต่างๆได้ว่ามันไม่ปกติแล้ว ก็เลยรีบวิ่งกลับไปที่บ้านของตัวเองเพื่อที่จะแจ้งเรื่องนี้ให้กับคุณอากาอิทราบครับ เปิดเข้าไปในห้องเนี่ยก็อยู่กันทั้งก๊กเลยครับ เจมส์แบล็ก เจ้าหน้าที่คาเมล อาจารย์โจดี้ แล้วก็เจ้าหน้าที่ FBI นับสิบคน เจมส์ก็เล่าให้ฟังครับว่าเมื่อ สาม วันก่อน FBI ที่ชื่อว่าแอรอนหายตัวไประหว่างที่กำลังสะกดรอยตามหนึ่งในองค์กรชุดดำแล้วก็ถูกพบว่าเสียชีวิตในวันถัดมาครับ และเมื่อ สอง วันก่อนกับวันนี้ก็มีข่าวการเสียชีวิตของชาวต่างชาติที่ระบุตัวตนไม่ได้ พวกเขาก็ต่างเป็นเจ้าหน้าที่ FBI ทุกคนครับ ทางฝั่ง FBI ก็คาดการณ์ว่าบางทีเนี่ยแอรอนที่ถูกพบศพคนแรกอาจจะเผยวิธีการอ่านรหัสลับที่พวก FBI ใช้บอกสถานที่นัดพบกันให้กับพวกองค์กรชุดดำรู้ เพราะเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ตายเนี่ยก็มาจากการที่ใช้รหัสลับที่ FBI เป็นคนคิดเองทั้งหมดเลย ซึ่งถ้าพวกองค์กรรู้วิธีการอ่านรหัสลับที่พวกเขาคิดค้นกันมาเนี่ยมันก็จะทำให้เจ้าพวกนั้นรู้ฐานที่ FBI กำลังกบดานอยู่ด้วย เขาก็เลยมาขออาศัยบ้านคุโดชั่วคราวครับแต่ทางฝั่งคุณอากาอิเนี่ยเขาไม่คิดแบบนั้นครับ เขาคิดว่ามันมีโอกาสน้อยมากๆที่แอรอนจะบอกวิธีการอ่านรหัสลับให้กับพวกองค์กรชุดดำ เขาคิดว่าถ้าองค์กรชุดดำเนี่ยเสียเวลาเค้นวิธีการอ่านรหัสลับ สู้เอาเวลาไปเค้นที่อยู่ที่พวก FBI กบดานไม่ดีกว่าหรอ เพราะจะได้สามารถจัดการ FBI ได้ในทีเดียวด้วย ซึ่งพอคิดในมุมของคุณอากาอิดูมันก็จริงครับ และอีกอย่างก็คือคุณอากาอิให้เจ้าหน้าที่ FBI คนอื่นคอยเฝ้าดูโรงแรมที่พวกเขาเคยใช้กบดานในระยะหนึ่งกิโลเมตรว่ามีพวกองค์กรมาป้วนเปี้ยนแถวนั้นบ้างหรือเปล่า ซึ่งมันก็ไม่มีเลยครับ โคนันก็คาดการณ์ว่าการที่เจ้าหน้าที่ FBI ถูกคนขององค์กรเก็บไปทีละคนตามสถานที่ที่นัดพบกันไว้โดยใช้รหัสลับเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าถูกทางฝั่งองค์กรแฮ็กเข้าเมลแล้วก็ไขรหัสลับของพวก FBI ได้ก็เลยไปดักตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งรหัสลับของทาง FBI เนี่ยมันก็ดูจะไม่ได้ยากอะไรเลย ถ้าให้อธิบายแบบเร็วๆเนี่ยมันก็แค่ปริ้นกระดาษที่เขียนรหัสลับออกมาสองใบ ใบแรกเนี่ยเป็นแบบต้นฉบับ ส่วนอีกใบเนี่ยเป็นแบบกลับด้าน ให้ตัดตัวอักษรครึ่งล่างในใบที่กลับด้านออกมา แล้วก็เอามาแปะทับครึ่งล่างของใบต้นฉบับ แค่นี้มันก็จะสามารถอ่านออกเป็นสถานที่ที่นัดเจอกันได้แล้วครับ เมืองเบกะหมู่ห้าที่คาเฟ่ แล้วก็ลงวันที่เวลาที่นัดเจอกันไว้อย่างชัดเจน ซึ่งโคนันก็สามารถไขมันออกได้ง่ายๆ โดยการแค่ลองคิดตามในหัวครับ ไม่ได้ปริ้นออกมาหรือใช้อุปกรณ์ตามที่ FBI เขาใช้กัน คือมันง่ายมากๆครับ ได้อีก message หรือรหัสลับบางตอนเนี่ยดูจะตึงมือโคนันมากกว่านี้อีก มันก็ไม่แปลกเลยครับที่พวกองค์กรชุดดำจะรู้ได้เหมือนกัน คนที่คิดรหัสลับนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่จิมกับเฉินครับ จิมก็คือคนที่ตกลงมาตายจากการหนีวอดก้า เฉินก็คือคนที่ถูกยิงตายบนดาดฟ้า พวกเขาต้องการจะพิสูจน์ครับว่าไม่มีใครสามารถไขรหัสลับนี้ได้ง่ายๆ ก็เลยอาสาลงพื้นที่ที่เขียนไว้ในรหัสลับด้วยตัวเอง แต่ก็นั่นแหละครับโดนเก็บทั้งคู่ ซึ่งสิ่งที่ FBI ควรจะทำตอนนี้เนี่ยก็คือเปลี่ยนรหัสลับใช่ไหมครับ แต่คาเมลก็มองเห็นว่ามันเป็นโอกาสครับ ในเมื่อเจ้าพวกนั้นเนี่ยสามารถอ่านรหัสลับของพวกเราได้ งั้นก็ลองใช้รหัสลับอันนี้นี่แหละล่อพวกนั้นออกมาแล้วก็จับกุมมันซะ ซึ่งอาจารย์โจดี้คุณอากาอิแล้วก็โคนันเห็นด้วยกับแผนการนี้นะครับแต่เจมเนี่ยเขาอยากจะรอฟังคำแนะนำของยูสกุก่อนแต่ว่ายูสกุเนี่ยดันออกไปซื้อของกับยูอิโกะครับแต่คุณอากาอิก็บอกว่าตอนนี้ข่าวของจิมกับเฉินเนี่ยมันยังไม่ได้ออกข่าวพวกองค์กรชุดดำก็น่าจะยังไม่รู้ว่าพวกเรา FBI รู้ข่าวการตายของจิมกับเฉินแล้วก็คือถ้าจะใช้แผนรหัสลับเป็นเหยื่อล่อเพื่อล่อองค์กรชุดดำออกมาเนี่ยมันก็จะต้องรีบลงมือตอนนี้แล้วครับส่วนรหัสลับที่ใช้ล่อพวกนั้นออกมาเนี่ยถึงแม้ว่าคนทำอย่างจิมกับเฉินจะไม่อยู่แล้วแต่อาจารย์โจดี้ก็บอกว่าเขาพอจะสร้างรหัสลับแบบนั้นออกมาได้ครับส่วนเจ้าหน้าที่ที่รับบทลงพื้นที่เพื่อที่จะเป็นเหยื่อล่อก็คือมาร์คน้องชายของโทนี่เจ้าหน้าที่ FBI ที่ถูกองค์กรฆ่าไปเหมือนกันมาร์คเนี่ยอาสาทำภารกิจนี้ด้วยตัวเองครับส่วนอีกคนเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่คาเมลที่มีความชำนาญด้านการขับรถก็คือหน้าที่ขับรถเพื่อพาเพื่อนหนีนั่นแหละครับสรุปแผนการคร่าวๆก็คือให้อาจารย์โจดี้เป็นคนสร้างรหัสลับขึ้นมาเพื่อล่อฝั่งองค์กรส่วนเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่เพื่อเป็นเหยื่อล่อก็คือมาร์คกับคาเมลแต่คุณอากาอิก็บอกให้คาเมลเนี่ยใส่หมวกไปด้วยครับเพราะถ้าย้อนกลับไปเนี่ยคาเมลเคยรับบทเป็นคนขับรถที่มีคีหรือมิซึนาชิเรนะนั่งอยู่ซึ่งตอนที่ทางฝั่งองค์กรชิงตัวคีกลับไปรถของคาเมลมันก็ระเบิดเพราะฉะนั้นเนี่ยการรับรู้ขององค์กรตอนนี้ก็คือเจ้าหน้าที่คาเมลไม่ควรจะอยู่บนโลกใบนี้แล้วและในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเกิดมีคนขององค์กรจำหน้าคาเมลได้ว่าคือคนเดียวกันกับคนในตอนนั้นคนที่จะซวยอีกคนก็คือคีครับคีอาจจะโดนองค์กรสั่งเก็บก็ได้คุณอากาอิก็เลยให้คาเมลเนี่ยใส่หมวกเพื่อปิดบังใบหน้าครับทางฝั่งองค์กรชุดดำคนที่รับหน้าที่แฮ็กดักจับเมลของทาง FBI ก็คือเบลมอตเขาก็รายงานกับคนอื่นๆว่าได้รับเมลของ FBI อันใหม่มาแล้วซึ่งก็สามารถไขรหัสลับได้อย่างง่ายดายด้วยอุปกรณ์ของทางฝั่งเบลมอตนะครับตอนแรกเคียนติก็ดูจะสงสัยนิดนึงเพราะพวกเขาเพิ่งจะฆ่า FBI ไปเมื่อเย็นนี้เองตอนนี้เนี่ยมีเมลใหม่เข้ามาอีกแล้วเขาก็ถามเบลมอตครับว่ามันไม่ใช่ของปลอมใช่ไหมเบลมอตก็บอกเคียนติครับว่าบางทีเนี่ยพวก FBI อาจจะยังไม่รู้เรื่องการตายของจิมกับเฉินซึ่งมันก็ตามที่คุณอากาอิคาดการไว้แบบเป๊ะๆเลยคือเฉือนคมกันแบบสุดๆครับซึ่งสถานที่ที่เขียนไว้ในรหัสลับเนี่ยก็คือลานจอดรถในเมืองคาเดฟุข้างในลานจอดรถเนี่ยก็มีมาร์กกับคาเมล standby รอรับแรงกระแทกจากองค์กรขยับออกมาเนี่ยตึกรอบๆในระยะไกลก็มีหน่วย sniper ของทาง FBI standby รอสอยพวกองค์กรชุดดำอยู่เหมือนกันดูๆแล้วเนี่ยแผนล่อจับองค์กรเนี่ยมันดูจะ perfect เลยใช่ไหมครับแต่มันก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นผ่านไปห้านาทีแล้วยังไม่มีวี่แววขององค์กรชุดดำสักคนครับแต่ระหว่างที่ทีม sniper ของ FBI กำลังส่องหาคนขององค์กรก็โดนฝั่งองค์กรล้อมเอาไว้อีกทีแล้วก็ไล่เก็บ FBI ทีละคนจากตอนแรกวางแผนล้อมจับองค์กรแต่กลายเป็นถูกองค์กรล้อมซะงั้นครับแล้วก็ถูกเก็บทีละคนซะเองกลายเป็นสุสานของ FBI ไปแล้วครับทางฝั่งคาเมลกับมาร์กก็รู้ว่ามันท่าไม่ดีแล้วก็เลยกำลังจะถอนกำลังแต่จังหวะที่ขับรถออกมาเนี่ยก็โดนยิงที่ดักเอาไว้ตรงทางออกยิงเข้าไปที่ขาแบบเต็มๆตัวแปรสำคัญที่ทำให้องค์กรชุดดำถือไพ่เหนือ FBI ได้ก็คือรัมครับเขารู้ว่ารหัสลับที่บอกให้ไปเจอกันที่เมืองคาเดฟุมันเป็นแผนของ FBI ที่ต้องการจะล่อพวกเขามา โดยสาเหตุที่ลำรู้เนี่ยก็เพราะว่าวิธีการเขียนรหัสลับครับมันเป็นวิธีการเขียนคนละแบบกับของจินกับเฉินที่เคยเป็นคนเขียนรหัสลับก่อนหน้านี้นะครับถ้าเป็นเวอร์ชั่นของจิมกับเฉินเนี่ยเขาจะเขียนชื่อเมืองคาเดฟุโดยสะกดว่า K A D E F U แต่วิธีการเขียนของอาจารย์โจดี้เนี่ยแกไปเขียนว่า K A D E H U แทนซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่มันเป็นวิธีการเขียนคนละแบบกันกับรหัสลับอันแรกๆมันก็เลยทำให้ลำรู้ตัวครับแล้วก็วางแผนซ้อนแผนพวกเขาเปลี่ยนที่จอดรถในเมืองคาเดฟุให้กลายเป็นสุสานของ FBI คือโคตรฉลาดครับแต่ก็ได้ skill การขับรถของเจ้าหน้าที่คาเมลกับความฉลาดของคุณอากาอิทำให้สามารถส่งมาร์คลงจากรถของคาเมลเพื่อนำตัวไปรักษาได้คราวนี้ก็เหลือแค่คาเมลคนเดียวกับองค์กรชุดดำทั้งหกคนครับตอนนี้มันคือโคตรกดดันเลยกว่าจะสามารถสลัดไวเปอร์ของเคียนติจนหลุดก็แทบเอาตัวไม่รอดแล้วดันมีปอร์เช่ สามห้าหก เอ ของลูกพี่ยินอีกแต่ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่คาเมลจะขับรถเก่งขนาดไหนมันก็ไม่สามารถสลัดลูกพี่ยินได้ครับสุดท้ายเนี่ยก็โดนยินต้อนจนจนมุมให้เบลมอสกับคีเนี่ยไปดักทางข้างหน้าไว้สุดท้ายก็โดนยิงจนรถแหกโค้งตกน้ำไปเลยครับสภาพของคาเมลตอนนี้เนี่ยก็คือติดอยู่ในรถที่จมน้ำแต่ด้วยแรงดันน้ำมันก็ทำให้เปิดประตูไม่ออกซึ่งก็ได้คำแนะนำของยูสกุกับโคนันครับว่าให้ปลดเข็มขัดออกแล้วก็ลอยตัวตามน้ำให้หายใจด้วยอากาศตรงเพดานรถไปเรื่อยๆรอให้ระดับอากาศเหลือประมาณยี่สิบเซนแล้วก็สูดอากาศตรงเพดานรถให้ได้มากที่สุดพอน้ำเข้ามาในรถจนเต็มมันก็จะทำให้แรงดันด้านในรถกับด้านนอกเท่ากันก็เลยสามารถเปิดประตูรถแล้วก็ดำน้ำหนีออกไปได้ยูสกุเองก็บอกว่าตัวเขาเองก็เพิ่งสังเกตเห็นความต่างของรหัสลับไม่นานมานี้เองแต่ว่ามันสมองของทางฝั่งองค์กรชุดดำเนี่ยสามารถมองออกได้ทันทีแต่ทางนี้เนี่ยยูสกุก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่แรกนะครับไปซื้อของเพื่อจะกลับมาแต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่แรกก็คือโคนันเขาก็ยอมรับครับว่าเขาพลาดถ้าตรวจสอบดูดีๆกว่านี้เนี่ยมันก็คงจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นครับถ้าจะให้เทียบมันสมองของลำจะบอกว่าอยู่ในระดับเดียวกันกับยูสกุก็คงไม่ผิดครับเพราะว่าทางฝั่งยูสกุเองก็ยอมรับในความฉลาดของลำแล้วก็บอกว่าประเมินคนขององค์กรชุดดำต่ำเกินไปกลับมาทางฝั่งคาเมลก็สามารถว่ายน้ำจนขึ้นฝั่งไปขึ้นเกาะแถวนั้นได้ครับแต่ก็ไม่รู้ว่ามันคือเกาะอะไรก็เลยให้คาเมลเดินไปดูรอบๆแล้วก็บอกสิ่งก่อสร้างบนเกาะเผื่อว่าจะเจออะไรแล้วก็สามารถบ่งบอกได้ครับว่าเกาะที่นี่เนี่ยมันคือเกาะอะไรกันแน่ก็ไปเจอพวกบันไดแท่นปืนใหญ่แล้วก็อุโมงค์ที่ก่อสร้างด้วยอิฐโคนันก็คาดการณ์ว่ามันอาจจะเป็นป้อมปราการทางทะเลแต่ยูสกุก็สามารถระบุได้ทันทีครับว่ามันคือเกาะอุมิซารุจากการก่ออิฐตรงอุโมงค์ที่คาเมลไปเจอเขาให้คำอธิบายเอาไว้ว่าการก่ออิฐโดยใช้อิฐหน้ายาวและอิฐหน้าสั้นสลับกันไปมาเรื่อยๆในแถวเดียวกันมันเป็นการก่ออิฐแบบฝรั่งเศสครับซึ่งเกาะแถวนั้นที่ใช้การก่ออิฐแบบฝรั่งเศสก็มีแค่เกาะอุมิซารุคือโคตรฉลาดโคนันก็บอกให้คาเมลหาจุดตั้งแคมป์แถวๆนั้นแล้วก่อกองไฟเพื่อเพิ่มความอบอุ่นร่างกายเพราะคาเมลเนี่ยเพิ่งจะขึ้นเกาะมาด้วยเนื้อตัวที่เปียกโชกครับซึ่งพอรู้เกาะที่คาเมลอยู่แล้วเนี่ยทาง FBI ก็เลยให้คาเมลรอที่เกาะอุมิซารุเดี๋ยวจะส่งคนไปรับครับซึ่งคนที่จะไปรับคาเมลเนี่ยก็เป็นใครไปไม่ได้ มือหนึ่งของ FBI อากาอิชูอิจิ แล้วก็มีโคนันพ่วงติดตามคุณอากาอิไปด้วย ทุกอย่างมันก็เหมือนจะราบรื่นดีใช่ไหมครับ แต่แล้วความซวยมันก็มาเยือน เพราะกรดันคุ้นหน้าของคาเมล feel แบบเหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อน แต่ก็นึกไม่ออกครับว่าเคยเจอที่ไหน ลูกพี่ยินแกก็บอกให้คนในองค์กรเนี่ยไปดำน้ำแล้วก็เอาร่างของคาเมลขึ้นมา แน่นอนว่ามันก็เจอแต่ซากรถครับ ภายในองค์กรก็คุยกันครับว่าเจ้าหน้าที่ FBI คนนั้นเนี่ยมันจะเก่งเกินไปไหม โดนพวกเขาไล่ล่ากัน หก คน แต่ก็ยังสามารถหนีรอดไปได้ แต่เบลมอสก็พูดชวนคิดครับว่าหรือไม่พวก FBI ก็คงจะช่วยกันสุดชีวิต เพื่อให้เจ้านั่นหนีรอดออกไป ซึ่งมันก็เลยเกิดเป็นคำถามขึ้นมาในหมู่ขององค์กรชุดดำครับว่าทำไมจะต้องช่วยขนาดนั้นด้วย หรือมีอะไรบางอย่างที่ถ้าองค์กรเจอตัว หรือเห็นหน้าแล้วจะสร้างความเดือดร้อนให้กับ FBI จากตอนแรกเนี่ยก็กะไว้ว่าจะถอนตัวกันแล้วครับ พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยลูกพี่ยินแกก็เลยเดินหน้าใส่สุด ซึ่งความซวยก็มาเยือนเจ้าหน้าที่คาเมลแบบรวดเร็วมากๆครับ เพราะเขาดันไปนั่งผิงไฟตากลมอยู่ริมทะเล คือชิลเลยครับ เล่นเอาลืมไปเลยว่ากำลังหนีอยู่ ซึ่งไอ้เจ้าไฟที่คาเมลเป็นคนจุดเนี่ยลูกพี่ยินแกก็เห็นไฟนี่เหมือนกัน ลำเองพอทราบข่าวก็รู้ได้ทันทีครับว่าคาเมลจะต้องไปติดอยู่ที่เกาะอุมิซารุ เพราะเขาดูจากกระแสน้ำที่มันไหลไปทางเกาะนั้น แล้วก็ไปสืบค้นข้อมูลมาจนรู้ว่ามีคนที่เสียชีวิตเพราะจมน้ำแถวนั้น แต่ก็โดนคลื่นพัดจนไปติดกับเกาะอุมิซารุ คือลำเองก็โคตรฉลาดครับ นี่ขนาดไม่ได้อยู่แถวนั้นนะ เขาสั่งการให้พวกยินรีบขึ้นเรือไปที่เกาะแล้วก็รีบจับตัวคาเมลมาทางฝั่งคุณอากาอิกับโคนันก็รีบบอกให้คาเมลดับไฟ แล้วก็ใช้ทรายกลบกองไฟ ซึ่งมันก็ไม่ทันแล้วครับ คุณอากาอิก็เลยให้คาเมลเอาน้ำมันมะกอกที่หยิบมาจากจุดกางเต็นท์ราดลงบนเสื้อ เอาโคลนมาทาหน้าเพื่อพรางตัวครับ แผนของทาง FBI เนี่ยก็คือให้คาเมลซ่อนตัวอยู่ในเกาะให้ได้นานที่สุด ยื้อเวลาจนกว่าฟ้าจะสว่าง เพื่อให้ staff ของเกาะอุมิซารุมาถึงที่เกาะ ซึ่งพอคนมาที่เกาะเยอะขึ้น พวกองค์กรก็จะถอนตัว มันก็ใช้เวลาไม่นานครับ พวกยินก็มาถึงที่เกาะอุมิซารุแล้ว ไม่เจอกองไฟของคาเมลก็จริง แต่ก็เจอรอยเท้ากับหินที่คาเมลใช้มันในการก่อไฟ ที่รู้ว่ามันเป็นหินก้อนนั้นเนี่ยก็เพราะว่ามันยังอุ่นๆอยู่เลยครับ เรื่อง skill การไล่ล่าเนี่ยมันต้องให้ลูกพี่ยินจริงๆ เขาก็สั่งให้ทุกคนแยกย้ายไปบนเกาะเพื่อหาตัวคาเมล ทางฝั่งโคนันกับคุณอากาอิก็ได้รับโทรศัพท์จาก ซี ไอ เอ ที่แฝงตัวอยู่ข้างในองค์กร ก็คือคีนั่นแหละครับ คีโทรมาบอกว่าคนที่ยิงเจ้าหน้าที่คาเมลเนี่ยก็คือตัวเขาเอง เขาพยายามที่จะยิงเลี่ยงจุดตายให้แล้ว แต่คนในองค์กรเนี่ยเริ่มคุ้นหน้าของเจ้าหน้าที่คาเมลแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอหน้ากันครั้งหน้า เขาขออนุญาตยิงเข้าไปที่หน้าของคาเมล เพื่อให้จำหน้าไม่ได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยตัวเขาเองก็จะซวยไปด้วย เป็นคำขอที่ฟังดูแปลกๆเหมือนกันนะ แต่คุณอากาอิก็อนุญาตครับ ทางฝั่งคุณอากาอิเองก็ให้คาเมลเข้าไปในคาเฟ่ที่อยู่บนเกาะ แล้วก็ไปหาของตามที่เขาบอกครับ มันก็มีถุงกระสอบที่ใส่เมล็ดกาแฟ เทปกาว คัตเตอร์ หลอดดูดน้ำ ฟังดูก็งงเหมือนคาเมลครับ ไม่รู้ว่าคุณอากาอิให้เอาของพวกนี้มาทำอะไรกันแน่ แต่ระหว่างที่กำลังคุยกับคุณอากาอิอยู่ เคียนติกับวอดก้าก็บุกเข้ามาหาคาเมลในนี้เหมือนกัน ซึ่งคุณอากาอิก็บอกให้คาเมลรีบออกมาจากที่นั่นครับ แต่บทสนทนาของทั้งสองคนมันก็ทำให้ต่อมอยากรู้อยากเห็นของคาเมลมันเพิ่มขึ้น จนไม่สามารถขยับออกไปไหนได้เลย มันเหมือนเป็นการเมาเมากันของวอดก้ากับเคียนติในฐานะเพื่อนร่วมงานนะครับ วอดก้าพูดว่าลัมทำให้เขาตกใจอยู่นะ ที่จู่ๆก็เข้ามาออกคำสั่งกับพวกเขาในการปฏิบัติการครั้งนี้ แถมยังเดาทางพวก FBI ได้ทุกอย่างอีก เคียนติก็ถามวอดก้าครับว่าเคยเจอกับรัมมาก่อนหรือเปล่า แต่เปล่าครับวอดก้าไม่เคยเจอกับรัม ได้ยินเพียงข่าวลือที่ว่าเป็นชายกำยำบ้างแหละ เป็นผู้หญิงบ้างแหละ เป็นคนแก่บ้างแหละ บางทีก็บอกว่าใส่ตาปลอม แต่ตรงนี้เนี่ยก็ได้รับการยืนยันจากยินครับ เขาเป็นคนที่เคยเจอกับรัมมาก่อน แถมยังรู้ด้วยว่ารัมกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหน วอดก้าก็บอกครับว่าลูกพี่ยินเคยเล่าให้ฟังว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นเรื่องที่ลัมปล่อยข่าวลือด้วยตัวเอง มีเพียงแค่เรื่องตาปลอมเท่านั้นที่เป็นเรื่องจริงครับ แค่นี้ยังไม่พอ ยินยังเคยบอกกับวอดก้าด้วยว่าลัมกำลังปลอมตัว แล้วก็เอาชื่อโง่ๆมาปลอมเป็นชื่อ จังหวะนี้เนี่ยคาเมลก็แอบฟังเพลินเลยครับ แต่ก็พลาดไปเหยียบเมล็ดกาแฟที่อยู่บนพื้น ที่มันมาจากถุงใส่กาแฟที่เขาไปหามาแถวนี้นี่แหละ เขาก็เหยียบเมล็ดจนเสียงมันดังขึ้น คาเมลที่รู้ตัวว่าพวกวอดก้ารู้แล้วว่าเขาอยู่ที่นี่ ก็เลยรีบวิ่งหนีไป วอดก้าก็พยายามจะวิ่งไล่ครับ แต่ก็พลาดท่าไปสะดุดเมล็ดกาแฟจนล้มครับ เหลือจะเชื่อมากๆ พอหนีมาได้พอสมควรเนี่ย คุณอากาอิก็บอกให้คาเมลตัดถุงกระสอบที่เคยใส่กาแฟ แล้วก็นำมันมาต่อกันเป็นทรงกระบอก ใช้เทปกาวติดถุงกระสอบเอาไว้ด้วยกัน หลังจากนั้นก็ขุดดินแถวนั้น เอาตัวเองใส่เข้าไปในกระสอบ แล้วก็ลงไปนอนในดิน ใช้หลอดดูดน้ำเพื่อหายใจ ซึ่งมันก็คือวิชาดำดินนั่นเอง คือตอนแรกก็ยังนึกภาพไม่ออกครับว่าคุณอากาอิให้เอาอุปกรณ์พวกนี้มาทำอะไร พอเห็นคาเมลทำแบบนี้เนี่ยก็นับว่าเป็นแผนที่ฉลาดเลยครับ ทางฝั่งองค์กรทุกคนที่ตามมาสมทบกับวอดก้าแล้วก็เคียนติ ยินเองก็ฉลาดเหมือนกันครับ พอเห็นเมล็ดกาแฟที่วอดก้าเหยียบจนล้ม เขาก็ไปค้นดูแล้วก็รู้มาว่าถุงกระสอบใส่เมล็ดกาแฟเนี่ยมันหายไปครับ เขาก็รู้ได้ทันทีว่าคาเมลต้องการจะซ่อนตัวอยู่ในดิน แต่ถึงจะรู้ว่าคาเมลซ่อนตัวอยู่ในดิน จะให้แยกย้ายกันหายังไงเนี่ยมันก็ใช้เวลานานมากๆครับ ไม่น่าจะทันถึงรุ่งสาง ลัมก็เลยเสนอวิธีที่มันแสบมากๆ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะเลย ก็คือการจุดไฟเผาทั้งเกาะอุมิซารุ คุณอากาอิกับโคนันก็มาถึงสวนนามิคาเสะ สวนที่มันสามารถมองเห็นเกาะอุมิซารุได้ เพื่อมา standby รอช่วยคาเมลครับ ทางฝั่งคาเมลก็รีบลุกขึ้นมาจากหลุมเพราะความร้อน วิ่งไปที่ท่าเทียบเรือ ก็ไปเจอเข้ากับองค์กรพอดี คืออยู่กันพร้อมหน้าเลยครับ คาเมลตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีที่ให้หนีแล้ว แต่คุณอากาอิก็สั่งให้คาเมลวิ่งไปเลยครับ คาเมลก็วิ่งสุดชีวิตเพื่อที่จะกระโดดลงน้ำ คีกับเคียนติก็ชักปืนขึ้นมาเพื่อที่จะยิงคาเมล ฝั่งคีก็ถามยินครับว่าให้เล็งไปที่หัวใช่ไหม แต่ยินก็กลับบอกว่าให้ยิงไปที่หัวใจแทน สิ้นสุดคำสั่งของยิน เคียนติก็เหนี่ยวไกทันทีครับ พร้อมกับเลือดที่ทะลุออกมาจากตัวของคาเมล ร่างของเขาจมดิ่งลงทะเลทันที แต่มันก็ไม่ได้จบแค่นั้นครับ ยินยังควักระเบิดออกมากะจะโยนมันลงไปในน้ำคลื่นแรงดันมันจะทำลายอวัยวะภายในแหลก สุดท้ายร่างของคาเมลก็จะลอยขึ้นมาเหนือน้ำจังหวะที่ยินดึงสลักระเบิดออก แล้วก็โยนมันออกมา มันก็มีกระสุนปริศนายิงออกมาจากที่ไกลแสนไกลครับ ยิงเข้าไปที่ระเบิดที่ลอยอยู่เหนือฟ้า จนมันระเบิดออกมา กระสุนนัดแรกผ่านไป กระสุนนัดที่สองก็พุ่งไปที่พื้นที่พวกองค์กรชุดดำกำลังยืนกันอยู่ มันเหมือนเป็นการเตือนยังไงอย่างนั้นครับวอดก้าก็บอกว่ากระสุนที่มันยิงมาเนี่ยไกลประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หลาเลยนะ ซึ่งมันก็ไกลมากๆครับ เบลมอสก็บอกว่านั่นไม่ใช่อากาอิชูอิจิสักหน่อย คงจะยิงมาแบบมั่วๆแล้วบังเอิญโดนซะมากกว่า สิ้นสุดคำพูดของเบลมอสกระสุนนัดที่สามก็ทะลุหมวกของคีจนปลิว เหมือนเป็นการย้ำเตือนว่านี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ในขณะเดียวกันเรือดับเพลิงก็มาถึงที่เกาะอุมิซารุพอดี ทางฝั่งองค์กรชุดดำก็เลยไม่มีทางเลือกครับ ต้องถอนตัวกันไป ซึ่งระหว่างที่นั่งเรือกลับเบลมอสที่พอเห็นหน้าของคาเมลก็จำได้ครับ เขาก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ FBI ที่ถูกยิงวันนี้เนี่ยก็คืออังเดรคาเมล เจ้าหน้าที่ที่มีฝีมือด้านการขับรถ แล้วก็เป็นคนที่อากาอิเอ็นดูอีกด้วย ที่เบลมอสรู้ขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่าเคยปลอมตัวไปล้วงข้อมูลมาจากคาเมล ก็เลยจำได้ครับ ซึ่งพอเอารูปคาเมลให้กรดู เขาก็จำได้เลยครับ เขาบอกว่าเคยเห็นคาเมลเมื่อสองปีก่อน จากการที่กรได้รับภารกิจจากลำให้ไปเฝ้าจับตาดูโกดังที่เป็นจุดนัดพบ ซึ่งสุดท้ายนัดมันก็ถูกยกเลิก หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยลำก็ส่งรูปคาเมลกับคุณอากาอิที่เป็น FBI มาให้กร พร้อมกับบอกว่าถ้าเจอหน้าสองคนนี้ที่ไหนเนี่ยให้ฆ่าได้เลย ซึ่งมันก็คือเหตุการณ์ที่ทาง FBI วางแผนเข้าจับกุมองค์กร แต่ว่าโป๊แตกเพราะเจ้าหน้าที่คาเมลไปบอกให้คนแก่แถวนั้นรีบออกไปจากโกดัง คนแก่คนนั้นเนี่ยก็คือลำนั่นเองครับ แล้วมันก็ยังเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณอากาอิถูกจับได้ว่าเป็น FBI อีกด้วย ซึ่งนับว่าเป็นความโชคดีเลยนะครับที่ทางฝั่งองค์กรจำหน้าคาเมลตอนที่ขับรถให้กับคีไม่ได้ กลับมาทางฝั่งคาเมลที่คาดการณ์ว่าน่าจะตายไปแล้วบ้าง แต่ก็หนังเหนียวครับ เขาสามารถรอดออกมาได้ ย้อนกลับไปจังหวะที่เขาลุกขึ้นมาจากหลุมเพราะเหตุไฟไหม้ เขาก็ได้รับคำสั่งจากคุณอากาอิกับโคนัน ให้รีบกลับไปที่ศูนย์นักท่องเที่ยวบนเกาะ แล้วก็หยิบกระดาษมาสองปึกใหญ่ๆ ใช้เทปพันมาติดกับหลังเพื่อเป็นโล่กันกระสุน ส่วนเลือดที่มันกระเด็นออกมาเนี่ยก็มาจากหมวกครับ หมวกที่คุณอากาอิให้คาเมลใส่เพื่อปกปิดใบหน้า มันเป็นหมวกที่มีกลไกแบบเดียวกันกับที่คุณอากาอิเคยใส่ที่ด็อกเตอร์อากาศะเป็นคนทำให้ ที่มันสามารถพ่นเลือดปลอมออกมาได้นะครับ เขาเอาเลือดปลอมที่อยู่ในหมวกมาใส่ไว้ในถุงสองถุง ถุงแรกเนี่ยไปแปะไว้ที่ด้านหลังครับ เพื่อให้ดูสมจริงว่ามีเลือดกระเด็นออกมา ตอนที่เคียนติยิงนะครับ ส่วนถุงที่สองเนี่ยก็แปะไว้ข้างหน้า แล้วการที่เลือดมันพุ่งออกมาข้างหน้าได้เนี่ยก็เป็นฝีมือของคุณอากาอิ เขาให้คาเมลติดปากกาไฟฉายเอาไว้ที่หน้าอกเพื่อให้ง่ายต่อการเล็งยิง คือจังหวะมันต้องเป๊ะมากๆเลยนะครับ แม้แต่ตัวโคนันกับคาเมลเองเนี่ยยังคิดเลยครับว่าเขาโดนยิงจริงๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าคุณอากาอิอ่านลูกพี่ยินขาดเหมือนกันครับ เขาเดาว่ายินจะต้องอยากเห็นหน้าคาเมลมากๆแน่ๆ แล้วก็ต้องสั่งให้ยิงที่หัวใจแทน ซึ่งมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆ ทุกคนน่าจะมีคำถามในหัวกันใช่ไหมครับ แล้วถ้าคุณอากาอิไม่ยิงระเบิด แต่เปลี่ยนไปยิงที่หัวขององค์กรชุดดำแทน มันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ ยูสกุก็ให้คำอธิบายไว้ว่าแผนการนี้ของคุณอากาอิกับโคนันเนี่ย มันคือแผนการที่ดีที่สุดแล้วครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมีการยิงกันเกิดขึ้น ยังไงพวกองค์กรชุดดำก็คงหาทางฆ่าคาเมลได้อยู่ดี ถึงแม้ว่าคุณอากาอิจะยิงแม่นขนาดไหน แต่ระยะยิงของพวกองค์กรเนี่ยก็อยู่ใกล้คาเมลมากกว่าคุณอากาอิอยู่ดี คือมันอันตรายเกินไปครับ เพราะฉะนั้นทางออกเดียวของเหตุการณ์นี้ก็คือทำให้พวกองค์กรยอมถอย โดยทำให้พวกเขาคิดว่าเจ้าหน้าที่คาเมลตายไปแล้ว และทางฝั่งองค์กรเองก็ไม่มีใครบาดเจ็บ และถ้ามันเกิดเหตุการณ์ยิงปะทะกันขึ้นมาจริงๆ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่มาทำงานของตัวเองก็จะซวยไปด้วย เพราะฉะนั้นทางออกนี้นี่แหละดีที่สุดแล้วครับ ซึ่งในตอนจบตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นตัวจริงของลำแล้ว และคนที่ลำกำลังปลอมตัวอยู่ก็คือวากิตะ เคเนโนริ ที่ทำงานอยู่ในร้านซูชิที่อยู่ข้างๆกันกับสำนักงานนักสืบนั่นแหละ ก็เป็นการปิดฉากการปะทะกันขององค์กรชุดดำในตอนนี้ครับ ซึ่งผมว่ามันสนุกมากๆเลยนะตอนนี้ มันเป็นตอนที่เราจะได้ดูเหลี่ยมของทั้งสองฝั่ง เฉือนกันไปมา คือถ้าองค์กรไม่มีลำเนี่ยก็น่าจะโดนกินนิ่มเลย อีกอย่างก็คือได้เห็นความฉลาดของยูสกุที่คอย support FBI ด้วย ก็คือเข้าใจนะครับว่าตอนนี้เนี่ยต้องให้ฝั่งลูกกับคุณอากาอิโชว์ไปก่อน ส่วนคนพ่อมาแบบน้ำจิ้มเล็กน้อยครับตอนนี้ แต่ในอนาคตเนี่ยยังไงก็ได้เห็นคนพ่อโชว์แน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ชอบตอนนี้กันไหม คิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็มาพูดคุยกันได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ